วันนี้พบกับ Tank สามร้อย พร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะครับ คันนี้เป็นโทนออกแบบลูกค้าแต่งเป็นแนวแบบดำไปทั้งคันเลยนะครับผม สิ่งหนึ่งที่ลูกค้าอยากจะมาดูแลวันนี้ก็คือเรื่องของงานเคลือบแก้วเซรามิกนะครับ สีลูกค้าแต่งมารอบคันแล้ว ลูกค้าก็อยากมา อ่า แต่งเกี่ยวกับสีปกป้องเรื่องสีนะครับ เราเห็นว่าสีคันนี้มันดูอาจจะดูแบบสีดำเนาะมันดูเหมือนใหม่ แต่เราดูใกล้ๆนะครับ มองจากไฟที่เราเห็นเนี่ย รอยขนแมวแล้วก็ พื้นผิวที่ไม่เรียบเนียนนะครับผม Tank สามร้อยเนี่ยเราทำมาหลายสีเลยนะครับ อ่าหลักๆที่เราทำบ่อยก็คือเป็นสีส้มนะครับ เราเห็นในชัดเลยว่าพื้นผิวเนี่ยมันจะเป็นผิวเปลือกส้มนะครับ เรายังไม่ต้องมาเคลียร์เพื่อให้ผิวตัวผิวของเขาเนี่ยมีมิติมีความฉ่ำวาวมากขึ้นนะครับผมคันนี้ก็ลูกค้าไปต่างจังหวัดจะเห็นว่าขี้โคลนนะครับตามข้างๆเนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วก็รอย กิ่งไม้ต่างๆที่โดนสีรถรถเพิ่งออกมาก็เจอริ้วรอยแล้วครับ นี่แหละครับผมลูกค้าไม่สบายใจนะครับ อยากจะมาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ คืองานเคลือบแก้วเซรามิกจะตอบโจทย์ทำให้สีแข็งขึ้น มีมิติขึ้นฉ่ำวาวขึ้นนะครับผมสรรพคุณอาจจะพูดไม่หมดค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสารต่างๆที่โดนจาก โดนใส่รถของของเราเนี่ยหลังจากที่เราเคลือบแล้วเนี่ย ก็ช่วยปกป้องได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมูลนกยางไม้เนี่ยก็ช่วยกันได้นะครับ อย่างสีดำนะครับ อย่างลูกค้านี่พี่วิ่งไปเนี่ยโดน คราบมูลแมลงต่างๆนะครับ ถ้าทิ้งไว้ วันสองวันนะครับ สี สีที่ของรถลูกค้านี่ก็จะกัดซึมไปทำร้ายหน้าสีนะครับ มันก็จะ แก้ไขไม่ได้นะครับ นอกจากว่าเราจะหาอะไรสิ่งไหนที่ปกป้องสีของรถของเราเนี่ยให้รถของเราเนี่ยมีมิติด้วยนะครับ การปกป้องก็มีแบบหลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ล้างเคลือบสีก็ได้นะครับ แนะนำว่าเป็นการเคลือบแข็งนะครับ เคลือบแล้วอยู่ได้นานมันเขาเรียกว่าการเคลือบ hard coat นะครับ จะมีมิติมากกว่านะครับแต่ใสแวววาว เห็นเม็ด metallic ลอยขึ้นมาชัดเจน แนะนำว่าเป็นการเคลือบ เซรามิกนะครับ ที่ศูนย์คลีนลี่คาร์ของเรา เน้นย้ำว่าเราลงให้เพื่อให้มีความหนานะครับ หนา หนาแบบไหนหนามีอยู่ที่สาม layer นะครับผม และก็สี่ layer นี่คือเป็นตัวปกป้องชั้นเซรามิกอีกที่หนึ่งเพื่อให้การปกป้องของเซรามิกที่เราเคลือบไปนี้เพิ่มอายุยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับผม มาดูความ เลอะของตัวรถนะครับผมเห็นไหมครับ คราบขี้โคลนต่างๆนะครับผมนี่ครับผมเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ตาม สีของตัวรถนี่เห็นไหมครับผม โดนเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีริ้วรอยเยอะแยะเลยนะครับ ตัวบังโคลนเห็นไหมครับ ถ้าโดนมากๆเนี่ยก็ทำให้เสื่อมสภาพได้นะครับ ศูนย์คลีนลี่คาร์